ครับสวัสดีครับผมสองบ่าวอีสานอยู่แล้ว
เดินไม่หน่อยจิกลุง
ก็เตยอยู่กันไม่หน่อยดิ
ได้บ่ เอาทางนี้ติ จะสิบ่
แต่เราลงคลิปก่อนเรา
หนึ่งสอง
ได้บ่ สวัสดีค่ะ
สะบอ สวัสดีค่ะ
เฮาสิแอบไปซื้อขนมกัน
นี่กัน
เร็ว จริงๆเขาต้องย่างมันกับแม่หน่อยแต่แม่หน่อยถือลุ่มอยู่ ลุ่มแบบว่าแบบแฟนคลับถ่ายรูป ตอนนี้เราก็อยู่กันที่งานมรดกโลกบ้านเชียงนะคะ อยู่ที่ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ซึ่งพี่มอน ก็เคยมา เมื่อก่อนมาประกวดที่นี่
ประกวดเลย
นางงาม
นางงาม
เอ้
อีสาน
นางงามอีสานนางงามเดินสาย
ย
ใช่ใช่ใช่
ได้รางวัลไหม
แต่ไม่ได้มงนะ เอ้ยแต่ไม่ได้ที่หนึ่งแต่ได้มงอันนี้ภูมิใจมากเลย
มองอะไร
นางงามมิตรภาพ
เออ
มิตรภาพ
นางงามมิตรภาพ แล้ววันนั้นใส่ชุดสีม่วงเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดู
เลิศ
จะไปหาก่อน <laughs> เดี๋ยวรูปขึ้นให้ดูเลย
เดี๋ยว
ผอมตอนนั้นตัวเล็กกว่าอุ๋งอิงอีก ตัวเท่านี้
ฟ้าทองหลายมาก
ตัวส้มนี่แหละตัวส้มนี่แหละ
อ้าวแม่หน่อยอยู่ใส่อ่ะ
เอ้า
ย่างผ่าได้นี่
วีไปทางหุ่นกันเทงลิกล่ะ
เดี๋ยว
ลิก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 
อย่าพึ่ง
รอไม่หน่อย
จ้ะเดี๋ยวเขามาเบิงเวทีสาวหน่อย นะคะเวทีสาวน้อยไฟแสงสีเสียงอลังการนะจ๊ะ
คนกะเริ่มทยอยมาหลายแล้ว
อันนี้ยังบ่ทัน sound check เด้พี่น้อง ยังบ่ทัน sound check เด้ค่ะ คิดเบิ่งว่าคัน sound check จะ ขนาดไหน ตอนนี้กำลังเช็คไฟระบบไฟ แล้วเขาก็จะมี เขาเอิ้นว่าฮ้าน mix เป็นเวทีขึ้นมาหนึ่ง
ลีกคือหลายเถอะลีก
step แล้วก็มีพวก mix แล้วก็เป็นมอนิเตอร์ควบคุมจอควบคุม เสียงแล้วก็สี ทั้งแสงสีเสียงอยู่ตรงนี้หมดเลย control จากตรงนี้ควบคุมจากตรงนี้ แล้วก็วันนี้มีไลฟ์สดนะคะ ของจูดี้นะคะจูดี้ไลฟ์สดนะคะก็จะเป็น
กูปิดวันนี้นะคะ
กลุ่มปิดวันนี้มีพี่แมนมณีวันค่ะ บัตร
129 บาท
129 บาทนะคะ ทางออนไลน์สามารถทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะคะ แต่ว่างานนี้ฟรีนะ ถ้ามาหน้างานฟรีนะเลยแบบเดินพ่วงให้พี่น้อง
วันนี้อาจจะเต็ม
คนไหนเป็นหมื่น
ดึกๆอาจจะเต็ม
เป็นไปได้ แต่ว่ามีพี่แอนอรดีมาที่ตรงที่เราพัก
อ๋อ
พี่แอนมาโชว์ อาจจะเป็นงานมินิหรือเปล่า ไม่รู้
เป็นเจ้าของที่เป็นผู้ ดูแลรีสอร์ทขึ้นมา
ดูแล แมนจ้ะ เอาไม่หน่อย
นี่ไงมาแล้ว
กำลังจะมานู่น
แต่เราเดินผ่านไปแบบ
นู่น
เราดังก็ได้เดี๋ยวฉันจะฮูว่าเป็นไม่หน่อย แม่น้อย
บอกว่า
ก็โทรศัพท์ข่อยคือมืดแท้
โทรศัพท์ฉันแจ้งแล้ว
ย้อนแสงบอของหนูย้อนบอ
เห็นอยู่
แต่ว่าโทรศัพท์พี่แจ้งมากเลยนะ
ของหมอนอิงแจ้ง
หรอ
ใช่ถ้าตอนคืนนี้แจ้งสุดๆเลย
ไม่หน่อยนะ ทายอีหยังน่ะ ไม่หน่อยเดี๋ยวโทรศัพท์ ว้าแต่ลูกดิ แม่น้อย
ประวัติเราใส่หยัง
ตอนละไทยใจสีเสียง
อ๋อ อ๋อแล้วนำหาพี่สาวบอก
พี่สาวประวันเหรอ
พี่สาวแม่หน่อย
อ๋อ ไปดูกันสิไป เราจะได้เห็นพี่สาวแม่หน่อย แม่หน่อยเป็นคนสกลนครจ้ะซึ่งสกลเนี่ยต่อจากหนองหาน
น้องน้อง
หวายไม่สิเหยียบน้องเพิ่น หน่อยฮะป้าวะจ้ะ จะได้เจอไหมนะ อยู่ตรงคุณจ้ะ เอามาประชุมมัน อ่ะประชุม
3 ทุ่มได้ครับ
ประวันเดี๋ยวไปที่นี่
3 ทุ่มออกเดินทางได้ครับ
หาเซียวเพิ่น
3 ทุ่มออกเดินทาง
เจ้าหน้าที่เดี๋ยว
4 นาทีครึ่ง
ไม่ไป ไม่ได้ไปแล้ว
เอา
ไม่ได้กลับไปประชุม
เอาไปส่ง
เนี่ย
เอามาสร้างว่าแท้ ครับผมเนาะ
ขอบคุณพี่บ่าวอีสานที่มาถือกล้องให้นะ
หมอนอิงกลับไปประชุม
โอ้พี่หมอนถึงงานเนี่ย
<laughs> ผู้มอนอิงกลับไปประชุมนะครับผมเนาะเดี๋ยว ตามก้นแม่หน่อย ครับแองจี้พี่น้อง โอ้เพลงนั้นพุทธิกสิทธิ์บ่นี่ นะครับผมเนาะ จึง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  จึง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  ครับผมเนาะ โอ้คนยังอยู่ทางฝุ่นอยู่
รู้ไว้
เอาหมอนอิงคือว่าเขาไปประชุม ก็ไปประชุมมาสั่น
ใช้สุดว่าจริงเนี่ย
นะครับผม เดินทางกัน ต่ มื้อนี้ก็ถือว่ามาส่งอีหล่าเนาะครับผมเนาะเพราะว่า เปลี่ยนกะพี่น้องเปลี่ยนกะ นะครับผมเนาะบ่ต้องห่วงพี่น้องนะครับผมเนาะ ถึง บ่าวอีสาน จะเดินทางกลับน่าจะไป เปิดพี่น้องน่าจะไปดักจุดรออยู่ทางศรีสะเกษนะครับผมเนาะ เพราะว่า จานเตยนะครับผมเนาะต้องกลับไปเฮ็ดงานก็เลยต้องเดินทางกลับไม่มีรถไป แล้ว ก็ บริษัทก็เลยต้องเดินทางกลับนะครับผมเนาะส่วน อีหลาบ่ต้องเป็นห่วงนะพี่น้องมีพ่อ ฮักแม่ฮักนะครับผมเนาะมาเปลี่ยนกะแน่นอนได้หน่อยกะมี เสียนนท์แน่นอนนะครับผมที่เดินทาง ร่วมกับอีหลากับทางพระเอกนะครับผมเนาะ ประกาศได้ข่าวแว่วๆนะครับผมเนาะ ทีมทะลุมิติน่าจะเดินทางมานะพี่น้อง